ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้ก็วันที่ 2 แล้วพี่น้อง ที่ข้อยตัดหญ้านี่ สบายดีเด้อหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ คนทำสวนเรียนวันนี้ตัดหญ้าอีกแล้วพี่น้อง วันที่ 2 แล้วพี่น้อง หรือว่าวันที่ 2 ก็คือ 2 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย 2 มื้อแล้วที่ตัดหญ้าอยู่ในแปลงหม่องอยู่นี่พี่น้อง มื้อนี้สิเอาให้แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วง จัดเต็มคาราเบลเลยมื้อนี้ คนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย แหนหญ้าอยู่แกดๆ อยู่เลยสิแหละ แหนหญ้าคู่มื้อ แหนหญ้าคู่เว็นพี่น้องเอ้ย หญ้าแหนหญ้าแล้วก็ขึ้นต้น ขึ้นต้นลงต้นอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนทุเรียนนะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย อาชีพทำงานสวนคือสิอยู่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าแล้วก็หมากหินแล้วก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย วีใบมีดไปบ่ได้ ของเจ็บตึบๆ ตึบๆ มันเอาหน้าแข้งนี่จนว่าอยากบัดพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ขนาดใส่กระสอบกันไว้แล้วนี่ แต่มันดันมาบ่ได้ หน้าแข้งจนช้ำเน่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย หญ้ายาวไวกะดอ ทุเรียนน่ะนะ คือนั่นได้ขายแท้เนาะพี่น้อง เบิ่งเอาค่ะ ข้อยตัดหญ้ามื้อนี้ข้อยมีมือกล้องเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิมาอัดเสียงเอามื้อนี้นะ ข้อยมีมือกล้องและถ่ายให้มื้อนี้ เพราะว่าลูกสาวข้อยบ่ได้ไปโรงเรียน ปิดเทอมพี่น้อง ไปแต่น้องลำพรเนาะ เป็นมือกล้องให้แม่แหน่จักหน่อย แม่บอกว่าจังซี่ได้พี่น้องเอ้ย แม่เป็นคนตัดพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาอัดเสียงเอาบัดทีนี้ สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังพี่น้อง นี่แหละทำงานสวนเรียนนะ ทำสวนใดก็อยากได้สู่สวนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ทำสวนใดก็เต็มคาราเบลนั่นแหละ เว้ามาแล้วก็เจ็บกกตับพี่น้องเอ้ย บ่อยากเว้าหลาย มาเบิ่งตัดหญ้านี่ดีกว่า เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าตัดยูนะก็ได้ หมากหินน่ะก็หน่วยเฮาส่ำไข่ไก่ส่ำกำปั้น วีมาบ่ได้หน้าแข้งจนช้ำเน่า ทุกข์ส่ำใดพี่น้องเอ้ย ลำบากส่ำใดตัดหญ้านะ เบิ่งเอาโลดนะ เห็นบ่ หากเฮ็ดแนวใดแหละเนาะ จั่งใดก็ทน จั่งใดก็สู้พี่น้องเอ้ย อยากได้เงิน เฮ็ดแนวใดแหละพี่น้อง อย่าสิอยากมา ข้อยทำงานสวนเรียนนะ เบิ่งแหน่ เห็นบ่ ข้อยตัดหญ้า ความลำบากลำบนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ หมากหินดันมาบ่ได้หน้าแข้งจนเขียวปื้อๆ พู้นแหละ ข้อยพออยากจังลงกับหม่องพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ หญ้ายาวก็ตัดหญ้า ข้อยตัดมาผู้เดียวนี่สองสามแปลงเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นสิตัดนำกัน เพราะว่าทั้งอยากโรงเรียนแหน่ อยากต้าวทุเรียนแหน่ สวนใดก็อยากเฮ็ด สวนใดก็อยากทำพี่น้องเอ้ย ก็เลยแบ่งกันไปบัดนี้ ไปคนละสวน คนละที่คนละทางพี่น้องเอ้ย จะแม่นยากซาคักแน่ยังว่า เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ วิธีทำสวนเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนเรียนนะ ข้อยตัดหญ้านี่สองมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย 2 วันแหละ หรือว่า 2 มื้อแหละ ข้อยตัดหญ้า มานี่ข้อยสิเอาให้แล้ว นี่แถวนี้นะ เฮาก็ได้ครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ครึ่งแถว แถวตอนหน้าข้อยไปนะ ยังแถวนั้นข้อยสิเอาให้สำเร็จเลยมื้อนี้นะ ในแปลงนี้นะ บ่แล้วข้อยก็สิบ่ย่า มื้อนี้ยามฝนสิบ่มาก่อนนั่นแหละพี่น้อง มื้อใดข้อยก็ฝนมาขัดจังหวะข้อย ข้อยก็ว่าธรรมดาข้อยตัดในบ่อนนี้นะ มื้อครึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งกับครึ่งมื้อพี่น้องเอ้ย จักเว้าแนวใดดอก เว้ากลับหน้ากลับหลัง มื้อครึ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ข่อยตัดธรรมดาแปลงหม่องอยู่นี่นะ เบิ่งดูนะ ข่อยตัดผ่านมานะ มันก็บ่แม่นสิน้อยๆ เนาะพี่น้อง เผื่อมันสิแล้วง่ายๆ เห็นว่าก็ได้ ตัดหญ้าตัดยูก็ได้ ช่วงนี้ก็ยากๆ แหน่